สวัสดีค่ะ มาพบกับไอซ์นะคะ ช่อง Ford Pro เด็ดอีกแล้วนะคะ อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะไอซ์ก็จะมารีวิวนะคะ เจ้า Ranger นะคะ XL Plus ตัวนี้สีขาวตัวนี้นะคะ ราคาน้องจะอยู่ที่ 754,000 นะคะ และอีกเช่นเคยนะคะไอซ์ก็จะพามาดูชุดแต่งนะคะชุดแต่งยอดฮิตของเราเลยนะคะ ที่แบบว่าโอ้โห ลูกค้าแต่งไปเกือบทุกคันก็คือจะแต่งสไตล์นี้นะคะ เริ่มแรกเลยนะคะที่ฝากระโปรงนะคะ นี่ก็จะเป็นฝากระโปรงนะคะของฟิตนะคะ จะเป็นฝากระโปรงทรงแรดนะคะ นี่มีเอกลักษณ์สวยงามเลย คือจะเป็นรูปแรดอยู่ที่ตรงนี้นะคะ เป็นทรงสูงนะขนาดใหญ่นะคะ มาพร้อมนะคะกับนี่หน้านะคะกันชนนะคะแบบ F150 ทรงสไปเดอร์นะคะอันนี้จะเป็นทรงมาใหม่ยอดฮิตนะคะ ซึ่งไอจะย้ำทุกคลิปเลยว่า อันนี้นี่ฮิตจริง ๆ ติดทุกคันนะคะพี่หญิงรบกวนมาใกล้ๆนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไอแถมนี่ด้วยค่ะ ไฟหน้ามัสแตงนะคะ นี่สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไอจะเปิดให้ดูอ่ะพี่หญิงซูมตรงนี้ไว้นะ นี่ นี่ น้องเอ้าไม่ขึ้นอ๋อต้องติดเครื่องกุญแจ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่นะคะ ไฟมัสแตงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ และอันนี้นะคะเป็นไฟนะคะ ไฟ LED ตัวนี้ก็จะใช้งานได้ด้วย นี่ และอันนี้ก็จะเป็นไฟมัสแตงนี่จะเป็นไฟ LED แบบนี้เลยนะคะ จะเป็นโคมขาวด้วย เดี๋ยวดับเครื่องก่อนเนาะเดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงไอ้นะคะ อันนี้ก็จะสวยงามมากๆนะคะ อันนี้ก็แต่งให้แถมไปให้ในโปรนี้ไปด้วยนะคะมาดูที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดเดี๋ยวนะแป๊บนึงไออธิบายก่อนเพราะมีลูกค้าถามมาเยอะมากว่า F150 เนี่ยในชุดของเขามีอะไรบ้างนะคะ มีนะคะกันชนหน้านะคะ และนะคะที่เป็นนี่อันนี้นะคะ1ชิ้นแล้วก็อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในชิ้นของ F150 ทรงสไปเดอร์นะคะ จะมีซุ้มล้อด้วยนะคะ ซุ้มล้อแบบนี้นะคะ แบบเรียบๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้ฝังหมุด อันนี้จะมาในชุด F150 เลยนะคะมาดูที่ด้านข้างกันต่อค่ะ ด้านข้างอันนี้ก็จะไม่ได้ติดกระจกตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสีเดิมของรถอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเดิมนะคะแล้วลงมาที่ด้านล่างนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ นี่จะเป็นแม็กนะคะ ขนาด 16 นิ้วนะคะ พร้อมยางฮันคุกนะคะ ตัวนี้จะดุมากๆเลยนะคะ อันนี้ลายนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกนะคะ และนะคะโอ้ยอันนี้ภูมิใจนำเสนอเลย นี่ค่ะ ลายสติกเกอร์ที่น้อยมากนะคะที่ลูกค้าจะติดซึ่งไอ้มองว่ามันสวยมากๆเลยนะคะ จะเป็นลายนกนะคะเขาเรียกว่าอะไรนกเหยี่ยวเหรอ หรือลายอะไรอะเขาเรียกว่าลายอะไรนะ
สิงโต
อ๋อสิงโต เฮ้ยมองเป็นนกป้าเอ้ยเออลายสิงโตนะคะ อันนี้สวยมากๆเลยนะคะ จริงๆไอ้เห็นน้อยคันมากนะคะ ที่จะติดนะ แต่มันสวยมากๆเลยอะไอ้หลบให้ดูก่อน นี่สิงโตเหรอ อ่ะอันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบ้าอย่าขำสิ อันนี้นะคะก็จะเป็นเบ้านะคะ เบ้ากันรอยนะคะซึ่งไอจะแนะนำให้ติดทุกคันเลยเพราะว่ากันรอยเล็บรอยแหวนรอยข่วนได้ดีมากๆเลยนะคะอ่ะมาดูนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกันสาดออกจากโรงงานนะคะนี่เราก็จะแถมให้นะ แล้วก็นี่ค่ะราวหลังคาด้วย แถมให้ด้วยค่ะลูกค้า และที่สำคัญนะคะนี่ roll bar Outlander นะคะ มีไฟท้ายให้ด้วยนะคะ นี่แบบมีห่วงคล้อง2อันเลยนะคะ อันนี้สวยงามมากๆเลยนะ และนะคะและที่พลาดไม่ได้เลยนี่ ครอบไฟนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ และสวยมากๆเลยตรงนี้คือ กันชนท้ายนะคะแบบ Outlander นะคะ ก็จะเป็นแบบห่วง2ห่วง สังเกตนะคะ เวลาไอรีวิวมันจะมีทั้งแบบห่วงแบบนี้นะคะ2ห่วง แล้วก็จะมีตัวลากจูงตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งคันนี้ไม่ได้เอาตัวลากจูงนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ และนี่นะคะก็จะเป็นครอบมือจับนะคะ แบบดาบนะคะ ดาบยาวนะเพิ่มความดุดันสวยงามมากๆเลยนะคะอ่ะ มาด้านหน้าเลยค่ะเนี่ยรบกวนพี่หญิงพาดูรอบรถเลยนะคะ รอบคัน เป็นยังไงบ้างคะกับการรีวิวรถของไอนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะสนใจนะคะว่าสนใจเรื่องชุดแต่งนะคะ สนใจแคมเปญนะคะ หรือว่า ข้องใจในเรื่องการแต่งเนี่ยยังไงลูกค้านะคะ สามารถ add ไลน์นะคะ หรือโทรหาไอที่เบอร์ 0813856352 เดี๋ยวไอนะคะจะทิ้ง ID Line และเบอร์โทรไว้ให้อีกทีนะคะ ยังไงวันนี้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าชอบคลิปนี้นะคะฝากลูกค้านะคะ กดติดตามนะคะ กดถูกใจให้ไอซ์ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับการรีวิวฟอร์ดรุ่นไหนเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ